เสียงเฮดังก้องไปทั่วประเทศอีกครั้งค่ะ เมื่อประเทศไทยของเราครองแชมป์อีกแล้ว ซึ่งเป็นแชมป์อาเซียนในดัชนี SDG 2025 ก้าวสู่การเป็นผู้นำในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน เรื่องดีๆ แบบนี้เนี่ย Data Connext จะพลาดได้ยังไง เครือข่ายโซลูชันการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ซึ่งเป็นองค์กรแห่งสหประชาชาติ หรือที่เราเรียกกันว่า Sustainable Development Solutions Network หรือว่า SDSN อันนี้เขาได้เปิดตัวรายงานนะคะ ซึ่งเป็นรายงานการพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปี 2025 หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า Sustainable Development Report แล้วก็มีการจัดอันดับค่ะ ซึ่งเป็นการจัดอันดับดัชนีเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDG Index สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมนะคะ ในประเด็นของความก้าวหน้าของประเทศต่างๆ ในการเดินหน้าสู่การบรรลุเป้าหมายในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ภายในปี 2030 นั่นเอง ปีนี้นะคะต้องบอกว่ามี 167 ประเทศที่รับการจัดอันดับใน SDG Index แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับการจัดอันดับที่ 43 ของโลกนะคะ อันดับ 3 ของเอเชีย แล้วก็เป็นอันดับ 1 ของอาเซียนด้วยนั่นเองค่ะ โดยขยับขึ้นจากอันดับ 45 ของปีที่แล้ว แล้วก็ยังคงรักษาแชมป์อันดับ 1 นะคะของอาเซียน ต่อเนื่อง 7 ปีซ้อนตั้งแต่ปี 2562 ค่ะ สิ่งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของประเทศ ในการที่จะส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งในระดับชาติและระดับโลกด้วยค่ะ สำหรับ SDG Index นะคะของประเทศต่างๆเนี่ยในอาเซียน ไทยยังนำโด่งอันดับหนึ่งเลยค่ะ ตามมาด้วยเวียดนามที่อันดับ 61 นะคะ สิงคโปร์ 69 อินโดนีเซีย 77 มาเลเซีย 84 ฟิลิปปินส์ 87 บรูไน 92 กัมพูชา 101 เมียนมา 116 และลาว 121 ค่ะ ซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ พบว่ามีเพียง 5 ประเทศเท่านั้นนะคะทุกคนที่มีอันดับก้าวหน้าขึ้น นั่นก็คือไทย ฟิลิปปินส์ บรูไน กัมพูชา แล้วก็เมียนมาค่ะ ขณะที่อีก 5 ประเทศนะคะ มีอันดับถดถอยลงค่ะ ได้แก่ประเทศเหล่านี้เลยนะคะ เวียดนาม สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย รวมไปถึงลาวด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากเทียบกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกและเอเชียใต้นะคะ พบว่าไทยรั้งอันดับที่ 3 เป็นรองเพียงญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้เท่านั้นเอง ต้องบอกว่าความโดดเด่นของไทยค่ะอยู่ที่การขจัดความยากจน แล้วก็การศึกษาที่มีคุณภาพนะคะเพราะว่าเป็น 2 เป้าหมายค่ะที่ประเทศไทยเนี่ยสามารถบรรลุความสำเร็จได้ ในขณะที่อีก 6 เป้าหมายนะคะมีในเรื่องของการพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ความเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ความเท่าเทียมทางเพศ น้ำสะอาด แล้วก็สุขาภิบาลดี เรื่องของพลังงานสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็นวัตกรรมและโครงสร้างพื้นฐานเมืองและชุมชนที่ยั่งยืน แต่ว่าเส้นทางสู่ความยั่งยืนยังคงมีความท้าทายอยู่อีกหลายด้านเลยนะคะ เพราะว่าไทยเนี่ยยังมีอีก 9 เป้าหมายค่ะ ที่เรียกได้ว่าทรงๆตัวยังไม่เห็นความก้าวหน้าชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การจัดการกับความหิวโหย งานที่มีคุณค่า แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่เติบโต การลดความเหลื่อมล้ำนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการผลิตและบริโภคที่รับผิดชอบ การรับมือกับ climate change ด้วยนั่นเอง แล้วก็ระบบนิเวศทางทะเลและมหาสมุทร ระบบนิเวศบนบก สันติภาพ แล้วก็สถาบันเข้มแข็ง รวมไปถึงหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นอะไร สิ่งนี้สะท้อนเห็นว่าไทยเนี่ยไม่เพียงแค่ต้องรักษาความสำเร็จ แต่ว่ายังต้องเผชิญกับความท้าทายใหญ่ในเรื่องของการสร้างสมดุลนะคะ ซึ่งเป็นความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และความเป็นธรรมในสังคม เพื่อที่เราจะก้าวสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายในปี 2030 อย่างแท้จริง เพราะนั่นคืออนาคตที่มั่นคงของคนไทย แล้วก็ประชากรของโลกค่ะ